สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เนาะ <laughs> มาแพ็คขนม แพ็คขนม แพ็คลูกชิ้นส่งจ้ะ มื้อนี้มี อันนี้เม็ดขนุนเนาะจ้ะ เม็ดขนุน นี่ฝอยทองจ้ะ ฝอยทองอันนั้นสีสวยๆ จ้ะ อันนี้ไข่ไก่เด้อจ้ะ บ่แม่นไข่เป็ด นี่บ่ได้ใส่สีเลยจ้ะ สีธรรมชาติจากไข่ไก่เลย เพราะว่าก้อยไปเอาไข่มาจากฟาร์มเนาะ ไข่สดๆ จากฟาร์มจ้ะ อันนี้เป็นขนมต้ม เฮ็ดสองแบบ มีแบบใบเตย ใบเตยกับไปดอกอัญชันนะจ๊ะ จ้ะ อันนี้เป็นลูกชิ้น นี่ลูกชิ้นไก่จ้ะ ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นเนื้อ อันนี้ลูกชิ้นหมู แล้วก็มีหมูยอจ้ะ นี่แหละ นี่จ้ะ อาชีพเสริม ไอ้นี่ลืมบอก อันนี้ขนมชั้นจ้ะ ก้อยขนมชั้นเพิ่นบ่ได้สั่งดอก ก้อยเฮ็ดแถมไปให้เพิ่น แถมไปให้เพิ่นซิมเนาะ เนี่ยจ้ะ จากงานประจำแล้วก็อาชีพเสริม เลยบ่ค่อยมีเวลาเข้ายูทูบปานใดจ้ะ ไปหาเพื่อนๆ ช้าแหน่ก็ขอโทษนำเด้อจ้า แต่ว่าก็พยายามไปคือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าหางอาจจะบ่ทั่วถึงเนาะ ก้อยก็ไปหาอันพี่ๆ เพื่อนๆ ที่เพิ่นนั่นมาหาก้อยเนาะ ก้อยก็กลับไปหาเพิ่นจ้า แต่ว่าอาจช้าแหน่ นี่ล่ะจ้ะ ทั้งลูกทั้งงานทั้งอาชีพเสริม คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆ นะจ้า ขอบคุณทุกคนที่กันเข้ามาคอยเป็นกำลังใจ คอยมานั่นเบิ่งคลิปติดตามให้นะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า
Er du okay? Er du okay, lille mand?